สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน scp containment breach นะครับ ครั้งก่อนที่แล้วนะครับ เราได้ เราได้เอ่อเดินมาห้องนี้ ซึ่งห้องนี้ก็ ก็มีอะไรมากมาย แต่ผมจะไม่ต่อครับ ผมจะไปด้านหลังครับ เพราะว่ามันดูแปลกๆ มันดูเหมือน อี พี ที่เนี่ยเหมือนแบบเราต้องการเลเวลสามสี่ก่อนนะถึงจะมาได้ คือผมจัดว่าหนึ่งกับสองอยู่ในขั้นต่ำนะครับ ผมจัดอย่างนี้เลย และสี่กับสามอยู่ในขั้นกลาง ส่วนห้ากับอมอะไรวะ โอช่างห้ากับอมนิการ์ดผมอยู่ขั้นสูงแล้ว เออเกลียดเสียงนี้มากเลยโอ้บิลลี่ โอเค ตอนนี้มี เอส ซี พี แล้ว เอส ซี พี แปดเก้าห้า เอเอ้ย ตัดตอนที่มันเสร็จแล้วกันนะครับ บิลลี่มาจากไหนก็ไม่รู้ มันเริ่มแล้ว ตั้งชื่อเป็นอย่างนี้ดีไหมวะ แต่เรายังไม่รู้ไงว่าเราจะเจออะไรอีก แสดงว่าผม ไอ้เมืองนั่นคืออะไรวะ ช่างมันเถอะ บิลลี่ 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 มองซ้าย มองขวาไม่มี คือบิลลี่อะ บิลลี่ ผมรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมขอผ่อนเสียงก่อน ไม่ใช่ ผมไม่ได้กลัวบิลลี่นะ แต่ไอคอมพิวเตอร์อะ ไอเสียงเออแลบๆนะ โอเค ปิดประตูตรงนี้ บิลลี่จะไม่มา เฮ้ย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  บิลลี่ บิลลี่ เสียงแกสั่นอยู่นะเว้ย ว้าอ้าอ้าบิลลี่ กระพริบตา เด็ก เด็กนิสัยไม่ดีเนี่ย ห้ามละสายตามัน ห้ามละสายตามันไอ้สเต็ปโอเคครับ ผมขอเปลี่ยนแผน ไอ้บิลลี่มันดักอยู่ตรงนี้ ผมจะไปทางนั้นนะครับ โอเค ทางเก่า เละไปเละ อู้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 ไอเมื่อไอนี้คือของคุณลุงนะจ๊ะ ไอลุงมันจับเหยื่อวะ เงือก เงือกอีกแล้วเหรอ ผมไม่รู้นะมันเกิดอะไรขึ้น แต่เซฟก่อนน่าจะดี อ่ะ นั้นลองไปดูก็ได้ เราจะ เอ่อ ไอที่นี้ที่เราเจอกับไอตัวแดงๆนี่หว่า จุดเริ่มต้น อุ๊ย อย่า เขาบอกว่า เขาบอกว่าผมไปเซิร์ชดูมาก็ต้อง คานอยู่เบาๆ ที่เนี่ยต้องเบา กระพริบตา อู้ ก็ เริ่มมีโปรเกรสแล้วนะครับ ผมขอเซฟไว้ก่อนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย